ทีนี้เดี๋ยวมาแลในเรื่องของการคาดการณ์น้ำกันสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยค่ะจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะเคลื่อนไปปกคลุมเกาะสุมาตรานะคะในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางก็ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้ตอนล่างตอนนี้นะคะฝนอาจจะลดลงแล้วค่ะแต่ว่ายังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ
ครับ อืม
สำหรับการคาดการณ์แนวโน้มความเสี่ยงนะคะในช่วงวันที่ 17 ถึง 19 ธันวาคม 65 นี้ค่ะก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในบริเวณภาคใต้ตอนล่างในบางพื้นที่ค่ะในส่วนของพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากดินถล่มนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางนะคะโดยมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็สูงมากกว่า2 เมตรค่ะซึ่ง2จังหวัดภาคใต้ตอนล่างก็คือสงขลาและนราธิวาสฟังให้ดีเลยนะเขาบอกว่าให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำค่ะเพราะว่าจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่แล้วก็ในส่วนของพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากดินถล่มระดับน้ำทะเลยังคงนุ่นสูงนะคะแล้วก็อาจจะลดลงในวันนี้ค่ะพี่เบาเกรียง
อืม โดยในขณะนี้นะครับส่วนราชการในพื้นที่ประสานความร่วมมือกรมชลประทานกรมปภนะครับนะตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะส่งข้อมูลสถานการณ์น้ำเพื่อประเมินให้การช่วยเหลือรวมถึงจำนวนเครื่องจักรเครื่องมือนะครับเพื่อให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วโดยขอให้พี่น้องประชาชนนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจากกรมประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับ
ตอนนี้ที่ต้องเฝ้าระวังก็ภาคใต้ตอนล่างของเราแล้วค่ะพี่เบาเกรียง
ตอนหลังก็เรานะอ่ะก็แต่วันนี้ในพื้นที่สุราษฎร์นี่ท้องฟ้าเปิดสักนิดหนึ่งมีแสงแดดมาแล้วนะครับน้องยิงออม
ค่ะ อืม